วันที่ 30 มิถุนายน 2566 นายลวรณแสงสนิท อธิบดีกรมสรรพากร ในฐานะประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล ได้กล่าวถึงกรณีที่มีการจัดจำหน่ายสลากผ่านแพลตฟอร์มเอกชน อย่างลอตเตอรี่พลัสว่า ถ้าทำถูกต้องขายในราคาไม่เกินใบละ 80 บาท ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่หากเกิดกรณีเรียกเก็บค่าบริการเพิ่มนั้น ถือว่าทำไม่ได้ เพราะผิดทั้งกฎหมายของสำนักงานสลากและของตำรวจด้วย ซึ่งในขณะนี้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้เข้ามาช่วยดูความผิดปกติ และดูว่าจะมีการดำเนินการต่อไปอย่างไรได้บ้าง ส่วนค่าบริการค่าจัดส่งที่คิดเกินกว่าค่าการขายสลากในแพลตฟอร์มต่างๆนั้น มองว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายของสำนักงานสลาก แต่ก็ต้องไปดูว่านักกฎหมายเขาว่ากันอย่างไร ถ้าผิดก็ว่ากันไปตามผิด อย่างไรก็ตามรอบนี้จะดำเนินการให้เร็วขึ้น และทางสำนักงานสลากได้ประสานงานกับทางกระทรวงดิจิทัลอยู่ เพื่อให้ดำเนินงานได้เร็วขึ้น และถ้าพบการกระทำผิดก็จะสั่งการทันทีตามอำนาจที่มีอยู่ รวมถึงจะไม่ปล่อยให้กระบวนการช้า จนปล่อยผู้กระทำความผิดออกมาขายสลากต่อได้ 5-6 งวดอีกแล้ว